นรสิงห์อวตาร พระวิษณุทรงสละอวตาร10อวตารเพื่อยุติการปกครองของเหล่าอสูรในโลกนี้ และนำความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ทุกหนทุกแห่ง นรสิงห์อวตารถือเป็นอวตารที่4ของพระวิษณุ และเพื่อปกป้องผู้ศรัทธาในพระองค์ พระองค์จึงได้ให้กำเนิดโอรสสองพระองค์ คือพระปรหลัดครึ่งมนุษย์ครึ่งสิงโต ในยุคสัตยยุคฤาษีกัจยับและพระมเหสีทิทีมีโอรสสองพระองค์ คือหิรัญยกสัตและหิรัญยกสัตทั้งสองทรงเป็นที่รู้จักในการทำลายล้างและความวุ่นวายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง และก่อปัญหาแก่ทั้งมนุษย์และเทพเจ้า เหล่าทวยเทพไม่พอใจในความชั่วของทั้งสอง จึงสวดภาวนาต่อพระวิษณุเพื่อหาวิธีหยุดยั้งพี่น้องของพระองค์ เมื่อพระวิษณุทรงสดับฟังคำอธิษฐานของเหล่าสาวก พระวิษณุจึงทรงแปลงกายเป็นหมูป่าขนาดใหญ่ที่เรียกว่าวราหะอวตารและเสด็จมาปราบหิรัญยกสัตว์ซึ่งถือเป็นอวตารที่3ของพระวิษณุ หิรัญยกสัตว์ได้ซ่อนแผ่นดินที่เรียกว่าภูเทวีไว้ในทะเลลึก ในที่สุดอวตารทั้ง 12 ของพระวิษณุก็ประสบความสำเร็จในการตามหาผืนดินและหิรัญยักษะ สงครามระหว่างอวตารทั้ง 12 และหิรัญยักษะได้ปะทุขึ้น เกิดการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างหมูป่าและหิรัญยักษะ สร้างความสะเทือนขวัญไปทั่วทั้งโลก ในที่สุดหมูป่าก็บดขยี้หิรัญยักษะด้วยเขาของมัน ยกผืนดินขึ้นด้วยเขาของมันและฟื้นฟูสมดุลของโลกโดยการวางหิรัญยักษะไว้ในที่ที่เหมาะสมในจักรวาล สิ่งนี้นำมาซึ่งสันติภาพอันยิ่งใหญ่ระหว่างเหล่าเทพและมนุษย์ แต่ความสุขของพวกเขาก็อยู่ได้เพียงชั่วครู่ เมื่อพี่ชายของหิรัญยักษะปฏิญาณว่าจะแก้แค้นการสังหารพี่ชาย ทำลายล้างโลกและสร้างความหวาดกลัวแก่ทุกคน เขานำกองทัพอสูรทำลายล้างทุกสิ่งบนโลก แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับพลังอำนาจของเหล่าเทพ เมื่อรู้ว่าพระวิษณุกำลังช่วยเหลือเหล่าเทพ พระวิษณุจึงปฏิญาณว่าจะทำลายล้างพวกมันให้สิ้นซาก เขาตัดสินใจเสด็จไปยังป่าและสวดภาวนาต่อพระพรหมเพื่อขอพรให้ได้รับพรแห่งความเป็นอมตะ ในไม่ช้าพระองค์ก็ทรงลืมความปรารถนาและความรู้สึกทางโลกทั้งหมด และทรงอุทิศตนให้กับการทำสมาธิ พระอินทร์ทรงทำลายกองทัพของหิรัญยกษะ ขณะเดียวกันพระอินทร์ทรงตระหนักว่าหิรัญยกษะมิได้เป็นผู้นำเหล่าอสูร เนื่องจากอสูรไม่มีผู้นำพระองค์จึงทรงคิดว่านี่เป็นเวลาอันสมควรที่จะโจมตีพวกมัน และคงจะชนะสงครามระหว่างเทพกับอสูรได้อย่างง่ายดาย จึงทรงโจมตีอสูรด้วยกำลังทั้งหมด และตามที่คาดไว้พระองค์ทรงสังหารอสูรไปจำนวนมาก และทรงชนะสงคราม ในคราวเดียวกันพระองค์ทรงปลงพระชนทำลายเมืองหลวงหิรัญยกสุปุจนสิ้นซาก และเสด็จไปยังพระราชวังที่นั่นพระองค์ทรงพบพระนางกายตุ พระมเหสีของหิรัญยกสุปุเมื่อหิรัญยกสุปุตัดสินใจแก้แค้น พระองค์จึงทรงต้องการกักขังนางไว้ ทันใดนั้นนารดมุนีก็เสด็จมาและทรงห้ามพระอสูร พระอสูรทรงกริ้วและตรัสถามว่าเหตุใดจึงกักขังนางไว้ พระอสูรตรัสว่าหากหิรัญยกสุปุยังทำร้ายพระองค์อีก พระองค์จะทรงกักขังนางไว้เมื่อนารดมุนีได้ยินดังนั้นจึงทรงขอให้พระองค์ไปเพราะนางไม่มีส่วนในสงครามระหว่างเทพกับอสูร นางเป็นสตรีผู้บริสุทธิ์และไร้ทางสู้ พระอินทร์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจากนางไป หลังจากปล่อยนางไปนารดถามพระอินทร์ว่าสบายดีหรือไม่ พระองค์รู้สึกตกใจเล็กน้อยแต่พระองค์ก็ยังทรงตอบว่าสบายดี พระอินทร์ตั้งครรภ์และเนื่องจากไม่มีทางเลือกอื่น พระอินทร์จึงต้องการอยู่กับนารดและรับใช้พระองค์ในฐานะพระโอรส นารดตกลงและพระกายตุจึงประทับอยู่ในกระท่อมของนารด นารดเล่าเรื่องพระวิษณุให้ฟังและหลังจากฟังเรื่องราวแล้วพระองค์ก็เกิดความผูกพันกับพระวิษณุ ทารกในครรภ์ก็ได้ฟังเรื่องราวนี้เช่นกัน และต่อมาได้กลายเป็นผู้ศรัทธาในพระวิษณุอย่างสูงสุด ขณะเดียวกันความร้อนที่เกิดจากการทำบาปของหิรัญยอกสิพนั้นรุนแรงและรุนแรงมาก แม้แต่เทพแห่งสวรรค์ก็ยังรู้สึกได้ ในที่สุดเมื่อทนไม่ได้พระองค์จึงเสด็จไปหาพระพรหมและฟังคำอธิษฐานของหิรัญยอกสิพ พระพรหมทรงพอพระทัยในความศรัทธาของหิรัญยอกสิพเป็นอย่างยิ่ง จึงประทานพรตามที่ปรารถนาหิรัญยอกสิพกล่าวว่าพระองค์ปรารถนาที่จะเป็นอมตะ พระพรหมทรงบอกเขาว่าการขอพรสิ่งใดที่จะมาทำลายสมดุลชีวิตนั้นเป็นไปไม่ได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่นานในที่สุดหิรัญยกสิปก็คิดแผนการได้ พระองค์ได้ขอพรจากพระพรหมเพื่อไม่ให้มนุษย์เทพหรือสัตว์ใดๆที่พระพรหมสร้างขึ้นมาฆ่าพระองค์ได้ ยิ่งไปกว่านั้นไม่มีใครฆ่าพระองค์ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่มีใครในสวรรค์หรือบนโลกนี้ฆ่าพระองค์ได้ และไม่มีใครในบ้านหรือนอกบ้านฆ่าพระองค์ด้วยอาวุธได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่นานในที่สุดพระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยที่จะประทานพรนั้นให้ พระองค์เสด็จกลับอาณาจักรของพระองค์อย่างมีความสุข ที่นั่นพระองค์ทรงประทับใจอย่างยิ่งกับความทุกข์ยากของอาณาจักร พระองค์จึงทรงแก้แค้นพระอินทร์สำหรับเรื่องนี้ พระองค์ทรงต่อสู้กับเหล่าทวยเทพเพียงลำพัง ทรงปราบและขับไล่พวกเขาออกจากสวรรค์ หลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเป็นประมุขแห่งสวรรค์ พระลดาเป็นผู้ศรัทธาในพระวิษณุอย่างแท้จริง เขาได้พบภรรยาและลูกชายบนโลกมนุษย์และนำพวกเขากลับไปยังอาณาจักรของตนเอง ต่างจากหิรัญยกสัพผู้ชั่วร้ายและชั่วร้าย พระปรลตบุตรชายของพระองค์เป็นผู้เลื่อมใสในพระวิษณุอย่างหาที่สุดมิได้ และมักจะสวดภาวนาต่อพระวิษณุอยู่เสมอ ครั้งหนึ่งขณะที่กำลังสนทนากับพระปรลต หิรัญยกสรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินคำสรรเสริญของพระวิษณุ ด้วยความโกรธพระองค์จึงลงโทษคุรุของพระปรลตและขอให้คุ้มครอง เมื่อเวลาผ่านไปหิรัญยกสโกรธพระปรลตที่สวดภาวนาต่อพระวิษณุ ในที่สุดพระองค์ก็ทนไม่ได้และขอให้ฆ่าพระปรลต แม้พระปรลตจะไม่เต็มใจแต่ทหารยามก็ตัดสินใจฆ่าพระองค์ แต่ทุกครั้งที่ฟันดาบของพระปรลตก็หักและพระปรลตก็ยังคงปลอดภัย หิรัญยกสั่งให้งูพิษกัดพระปรลต แต่งูพิษก็ไม่ได้ทำอันตรายใดๆต่อมาช้างที่โกรธจัดก็ขว้างงูใส่พระปรลต แต่ช้างตัวนั้นไม่ได้ทำร้ายพระปรลต เขาจึงเรียกพระโฮลิกาน้องสาวของตนมานั่งบนตักและเผาพระปรลต เขาคิดว่าแผนการนี้จะได้ผลแต่โฮลิกากลับถูกเผาเป็นเถ้าถ่านโดยไม่ได้สัมผัสกับไฟ ตอนนี้หิรัญยกตกตะลึงเขาไม่เข้าใจอะไรเลยความโกรธของเขาถึงขีดสุดเขาดึงปราลัดและถามว่าพระเจ้าของเขาอยู่ในบ้านหรือไม่ ปราลัดบอกว่าพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งหิรัญยกจึงเยาะเย้ยปราลัดด้วยความหงุดหงิดและถามว่าพระเจ้าของเขาอยู่ในเสาข้างๆเขาหรือไม่ ปราลัดตอบว่าใช่มีอยู่จริงหิรัญยกเตะเสาด้วยความโกรธและอสูรครึ่งมนุษย์ครึ่งสิงโตก็ออกมา พระวิษณุแปลงร่างเป็นนรสิงห์ อสูรตนนั้นตะโกนเสียงดังว่าตนเป็นหนึ่งใน10อวตารของพระวิษณุที่ลงมายังโลกมนุษย์เพื่อสังหารหิรัญยกปุ เขาจับหิรัญยกอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมและลากไปที่ประตูห้องที่ไม่มีสิ่งใดอยู่ภายในหรือภายนอก พระองค์จึงทรงนำเขาไปวางไว้ในที่ซึ่งไม่มีฟ้าดิน และทรงประหารเขาด้วยกรงเล็บโดยไม่ใช้อาวุธใดๆในยามค่ำคืน หลังจากสังหารแล้วร่างครึ่งสิงครึ่งมนุษย์ก็คำรามเสียงดังทำให้เหล่าอสูรตกใจกลัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อสูรแต่พระลดาเสด็จไปหาและขอบคุณที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เมื่อทรงถามถึงบิดาพระนรสิงห์จึงตรัสว่าหิรัญยกสิปุแท้จริงแล้วคือวิชัยผู้พิทักษ์ประตูของพระวิษณุ และพระองค์ต้องเสด็จอีก3ชาติจึงจะกลับสวรรค์ได้หลังจากถูกสาป พระลดาได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรของบิดา ทรงปกครองด้วยความซื่อสัตย์และความยุติธรรม แม้กระทั่งเหล่าอสูรก็เปลี่ยนแปลงวิถีทางของอสูร ดังนั้นพระวิษณุจึงทรงแปลงกายเป็นครึ่งสิงครึ่งมนุษย์เพื่อปกป้องพระลดาผู้ภักดีจากพระพิโรธของหิรัญยกสิปุ และปลดปล่อยวิชัยผู้พิทักษ์ประตูของพระองค์จากคำสาป จุดจบ